อืม
ค่ะขอความสร้างความเข้าใจนิดนึงนะคะ
ตอนนี้นะคะ
เนื่องจากธาตุขันธ์หลวงปู่ยังไม่ปกตินะคะ ท่านรับโอสถเยอะ ดังนั้นท่านก็เมตตาโดยที่ท่านจะจะนอนนอนราบกับ
อ๋อ
นอนราบนะคะ ค่ะ เพราะว่าหลวงปู่จริง ๆ แล้วเพื่อนก็คือคุณแพทย์แนะนำให้ท่านไม่ละไม่ให้รับกิจนิมนต์แต่เนื่องจากศรัทธาญาติโยมมาดังนั้นก็เลยขออนุญาตให้ให้ให้ได้รับทราบร่วมกันนะคะ
อืม แล้วตอนนี้เรากำลังต่อแถวนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปกราบหลวงปู่ด้านในนะทุกคน
จุดนี้เป็นบริเวณจับบัตรคิวนะคะ หลวงปู่จะรับกิจญาติโยมตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามเท่านั้นนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ปูตอนนี้ปูอยู่ที่วัดป่าดงสว่างธรรมนะที่จังหวัดยโสธร เมื่อเช้าเนี้ยเราตั้งใจจะไปที่อำนาจเจริญนึกว่าหลวงปู่อ่ะอยู่ที่นู่น แต่พอเราเช็คทางเพจนะคะ แล้วก็โทรถามทางวัดนะคะ ก็ปรากฏว่าวันนี้ท่านอยู่จำวัดอยู่ที่นี่เราก็เลยด้วยความศรัทธาแรงกล้าค่ะเราก็เลี้ยวมาที่นี่เลย
ที่นี่คือที่ไหนคะ
วัดป่าดงสว่างธรรม
จังหวัด
นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคน อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร อันเนี้ยเนี่ยพอเราอ่าได้รับบัตรคิวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็รอคิวเข้าไปกราบด้านใน เขาจะจัดไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า คนเพื่อที่เข้าไปโดยไม่แออัดนะกับบารมีหลวงปู่ แล้วก็พอมาพอกราบเสร็จนะคะ เขาจะแจกนี่ค่ะทุกคน อันเนี้ยคือสุดยอดมากเลยนะคะ ทั้งรูปขององค์หลวงปู่ แล้วก็หนังสือหนังสือประวัติย่อของหลวงปู่แสง เท่านั้นไม่พอเรายังได้องค์พระมาด้วยนี่ทุกคน โอ้สุดยอดเลย ค่ะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ปูจะถ่ายบรรยากาศรอบๆวัดให้ชมก่อน อยากจะบอกว่าญาติโยมมากันเยอะมาก
นี่วันที่สองที่ท่านมาอยู่ที่ยโสธรนะคะ
ใช่ วันที่สองเองเพราะว่าตอนแรกเราก็เข้าใจผิดเหมือนกันว่านึกว่าท่านยังจำวัดอยู่ที่อำนาจเจริญใช่ไหมล่ะ อ่ะทีนี้เราก็มีบุญบารมีไงมาทันก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศวัดป่าให้ทุกคนชมนะอ่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
จุดนี้นะคะก็เหมือนกับว่าเขากำลังก่อสร้างเมรุให้กับหลวงปู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้หลวงปู่ก็ชราภาพมากแล้วแหละ แล้วก็เหมือนกับเตรียมการเอาไว้เลยล่วงหน้า เดี๋ยวปูพาทุกคนดูนะคะ
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้รับบุญร่วมกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปูด้วย ทริปหน้าปูจะพาทุกคนไปที่ไหนต่อโปรดติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ